ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาวมาพบพ่อกับบ่าวอ็อดสังคมเนาะวันนี้ก็หัวที่มาแต่บ้านจอดรถใหม่ๆก็ลงเลยเดี๋ยวเราไป เปลี่ยนเกิบบูทก่อนครับพี่น้องเราไปเปลี่ยนเกิบบูท เราไปใส่เกิบบูทก่อนครับเพราะว่าเรา มาก็เปลี่ยนเกิบบูทเด้อพี่น้องอึ๊บอ้อเกิบบูทนี่ครับ นี่ครับเกิบบูทใส่เกิบบูทก่อนครับเอาเกิบบูทมาใส่ เกิบบูทพี่น้องใส่เกิบบูทก่อนเพราะว่าหญ้ามันรกเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิว ว่าสวนบ่าวอ็อดเป็นยังไงเนาะในรอบหนึ่งปีที่ว่า บักเงาะเป็นปีละเทื่อครับปีละครั้งที่เราได้กินเงาะไปเราไปชมกันเลยครับ ว่าสวนบัก บักเงาะของบ่าวอ็อดเป็นยังไงครับสวนมีต้นอะไรบ้างนี่ครับต้นทุเรียนบ่าวอ็อดสังคมนี่ครับนี่นี่นี่ ผู้ใดจะมาเที่ยวก็มาเบิ่งได้ครับนี่ครับหัวที่ปลูกครับ ก็ดูแลยากที่สุดเลยคือทุเรียนนี่ครับต้นทุเรียนไปบ่าวอ็อดจะพาไปชมหน้าสวนว่า สวนบ่าวอ็อดมันงามขนาดไหนก็บอกงามครับบ่าวอ็อดเป็นคนที่ชอบมัก มักแบบ จังไหนล่ะบ่คือเขานะไว้ง่าย บ่าวอ็อดชอบทำอะไรไม่คือเขาเขาว่า บ่าวอ็อดขี้คุย เออบ่าวอ็อดสังคมคุยใหญ่ก็อย่าเขาไม่เป็นไรครับพี่น้อง เราไม่ถือสากัน เราไม่โกรธไม่เคืองใครใครจะว่าจังไหนก็อย่าครับนี่บ่าวอ็อดก็กรีดยางไว้ครับนี่พี่น้อง นี่นี่นี่โปะยางบ่าวอ็อด นี่ครับเศรษฐกิจพอเพียงครับอันนี้อยู่หน้าสวนบ่าวอ็อดสังคมเด้อ นี่ครับ มาจำไว้ครับ นี่ครับมาปั๊บแล้วก็สิเห็นรถบิ๊กไบค์ ที่เป็นแถวแล้วครับนี่ครับ สวนบ่าวอ็อด มันจะ เป็นงี้เลยครับนี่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 บ่าวบ่าวอ็อดสิมาชี้ให้ดูครับว่า เป็นยังไงสวนบ่าวอ็อดมีรถบิ๊กไบค์จอดอยู่ครับนี่ครับ เป็นมอเตอร์ไซค์เฮ็ดเป็นมอมอเตอร์ไซค์ครับ เป็นบิ๊กไบค์เป็นมอเตอร์ไซค์นี่นี่พี่น้อง เป็นแถวไปเลยครับปุ่นเป็นแถวไปเลยครับ บ่าวอ็อดซีเฮ็ดไว้เดี๋ยวบ่าวอ็อดสิพาไปชมว่าหน้าสวนบ่าวอ็อดเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ มาสวนนี้ นี่ครับที่เขียนไว้ นี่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 หน้าสวน หัวซีเฮ็ดแต่ว่ายังเฮ็ดบ่แล้วเนาะ มาสวนนี้บ่อึดกินเด้อพี่น้องมาสวนบ่าวอ็อดบ่อึดกินครับพี่น้อง บ้านม่วงน้ำไผ่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนี่ครับ อันนี้ติดถนนหนทางใหญ่ เดี๋ยวไปสวยสงาม สวยสวยสวยสงามเลยนี่ครับนี่สวนบิ๊กไบค์อนุกระทางเข้าบ้านไปหนึ่งกิโลถึงบ้านบ่าวอ็อด มี มาสวนบ่าวอ็อดบ่อึดกินเดี๋ยวบ่าวอ็อดสิพาไปชมสวนนี่หัวสิตัดหญ้าแล้วครับนี่นี่ นี่พี่น้องมีรถบิ๊กไบค์แต่ว่ายังบ่ได้ เฮ็ดความสวยความงามยังพ่นสียังบ่หลายก็เลยลองลองเฮ็ด ว่า มีคนชอบไหมนี่ครับผู้ใดชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวอ็อดด้วยเพื่อติดตามคลิปบ่าวอ็อดต่อไปด้วยหลังจาก ไปถ่ายกับ บ่าวเอทีมงานบ้านนากับบ่าวเอสังคมเนาะที่ว่าเขาจะไปทำคลิปอยู่ลาว เขามาแวะเที่ยวกินข้าวกินน้ำ มาเล่นกับอ้ายกับสายเนาะก็ ติดตามช่องบ่าวอ็อดสังคมด้วยกับบ่าวเอทีมงานบ้านนาเนาะกับบ่าวเอสังคมเดี๋ยวเราไปดูว่าสวนบ่าวอ็อดมีอะไรบ้างมีอะไรกินบ้าง มีต้นอะไรบ้างปึ๊บโอ้ยขึ้นเลยครับนี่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 พี่น้อง นี่นี่เขาเรียกว่า น้อยนาครับพี่น้องน้อยนาน้อยนา นี่ครับลูกเห็นว่าเหลียวไป ลูกดกดกน้อยนา ครับผมหรือว่าบักเขียบนั่นเองนี่เงาะ เงาะบ่าวอ็อดก็มีแล้วเด้อพี่น้องมาปีหนึ่งก็ หนึ่งเทื่อ ปีละหนึ่งครั้ง ว่าง่ายๆ ปีละหนึ่งครั้งนะครับเงาะเป็นจนง่าโกงพี่น้องนี่เด้อพี่น้องมาเงาะเริ่มสุกแล้วครับ นี่พี่น้องมาบ่าวเอ ทีมงานบ้านนาบ่าว เอสังคมเด้อพี่น้อง มาหาอ้ายหาทราย หรือว่าสองสองฝั่งไทยลาวสปปลาวก็ดีฝั่งไทยก็ดีเด้อพี่น้อง นี่ครับเป็นต้นง่าโกงเห็นปะครับเหลียวไปพุ่นนะมีแต่ปะเงาะครับ นี่ครับมีแต่ปะเงาะต้นบ่สูงครับนี่แต่ว่าโหลูกดกครับนี่พี่น้อง นี่ ปลอดสารเคมีด้วยสวนบ่าวอ็อดเนาะมารีวิวคลิปนี้ ติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องนี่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  นี่เราจะมาชิมกันครับว่า เงาะ มันสดขนาดไหนมีอะไรบ้างสวนบ่าวอ็อดแต่ว่าซีฮกหน่อยครับนี่ นี่ครับ มีฮอดกล้วยครับ นี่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 กล้วยจน งามหลายจนหักลมอันนี้ก็ต้นมะเงาะ ครับผมมาดูว่าเงาะสวยไหม ครับผมเดี๋ยวบ่าวอ็อดจะพาไปเดินสมสวน ให้รอบๆครับนี่พี่น้องเงาะ เงาะ นี่ครับจนง่าโกงก็เริ่มเริ่มเริ่มแดงแล้วนี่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 พี่น้อง นี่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 นะมาลองลองชิมกันสดๆครับ นี่พี่น้องสดๆครับมาเด้อพี่น้องของฝั่งไทยลาว เอฟ ซี บ่าวอ็อดก็ดีติดตามช่อง YouTube บ่าวอ็อดกด subscribe กดกระดิ่งด้วยเป้งๆให้บ่าวอ็อด ครับผมติดตามกันหลายๆเด้อพี่น้องอยากให้บ่าวอ็อดไปเฮ็ดคลิปที่ไหนก็บ่าวอ็อดสิไปกับบ่าวอ็อดก็สิหัดเฮ็ดคือกัน ผมสิหัดคลิป เฮ็ดเฮ็ดคลิปคือกันติดตามช่อง YouTube บ่าวอ็อดสังคมกับ บ่าวเอทีมงานบ้านนากับบ่าวเอสังคมแล้วก็บ่าวนิพนธ์คำตะกร้าเด้อพี่ผู้ไทยดำคือกัน สามสี่ช่องนี่แหละที่บ่าวอ็อดที่ได้เบิ่งเนาะคนไทยที่ว่าเฮ็ด แล้วก็ อีกการเดินทางนี่อีกช่องหนึ่งโอ้หลายช่องอยู่ครับเป็นที่ว่าทีมเฮ็ดเฮ็ด YouTube บ่าวอ็อดชอบเบิ่ง YouTube ครับบ่าวอ็อดก็บ่เคยคิดที่เฮ็ดหรอกครับมาเบิ่งไปเบิ่งมาติดครับก็เลยลองลองเฮ็ดเฮ็ดเป็นไหมก็ลองลองเฮ็ดครับนี่ครับ นี่ทุเรียนบ่าวอ็อด ทุเรียนโหสิปลูกบ่หลายปีครับนี่กำลังงามมันเกือบตายเงาะก็หลายครับ นู่นก็ต้นเงาะเด้อพี่น้อง หลังไปนี่ก็ต้นเงาะครับ โหสิปลูก ปลูกได้สามปีปีนี้เนี่ยปีที่สามเงาะครับนี่พี่น้อง หวานร่อนกรอบพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปชมกันครับ ขอโทษเด้อขออภัยพี่น้อง มากินเงาะนี่ก็ปลูกใหม่ต้นน้อยๆแล้วก็ทิ้งเป็นปุ๋ย ครับผมเดี๋ยวเราจะไปชมว่า มันงามขนาดไหน เงาะบ่าวอ็อดสังคม ครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันครับนี่นี่พี่น้องวันนี้มาแบบ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี มีแต่หมอกเห็นแต่เดี๋ยวเห็นแต่ภูหน่อยครับ เห็นแต่ภูครับนู่นนะ เดี๋ยวเห็นปลายภูครับแต่ว่าหมอกมันเยอะพี่น้อง มาเลยพี่น้องเนี่ย ขอโทษนะครับ ร่อนกรอบดีครับ บ่มีน้ำเลย เงาะสังคม ขึ้นชื่ออำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเด้อพี่น้อง มาชิมเงาะสวนบ่าวอ็อด นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆว่า เงาะมันเป็นยังไง จนในไม้ค้ำบ่าวอ็อดเนี่ยเห็นไหมครับนี่ เงาะสวนเงาะบ่าวอ็อด จนได้เอาไม้ค้ำไว้โอ้พี่น้อง ดกหลาย ดกคักหลายจนง่าโกงนี่ครับนี่นี่ พี่น้องง่าจนโกง อันนี้ก็บ่ได้ทันได้ค้ำโอ้ จนง่าโกงครับนี่นี่พี่น้องนี่ เงาะ มาด้วยครับเด้อเดี๋ยวนี้อยู่ที่บ่แพงครับโลหนึ่ง สามห้าบาทครับหน้าสวนติดต่อบ่าวออสได้ ผู้ใดอยากเนาะก็ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สี่ เก้า สาม มาหาบ่าวออสบ่ผิดหวังครับสปป.ลาวก็ดีเด้อมาพี่น้อง มาชิมเงาะชิมเงาะพี่น้องของบ่าวออสสังคม มาสวนนี้บ่อึดกินพี่น้อง ต่อไปบ่อึดกินครับคำที่ว่าบ่าวออส ติดไว้หน้าสวนว่า สวนบ่าวออสมาสวนนี้บ่อึดกินเป็นเพราะอย่างบ่อึดกินมีทุกฤดูครับเดี๋ยวมังคุดก็ปลูกไว้ครับถ้าเกิดมันเป็นมากเนาะ ปีบ่ค้ามาบ่เหยียบต้นมันบ่ตายนี่ครับต้นมังคุดกำลังเขียวครับ ออสปลูกไว้หลายครับที่ว่าบ่าวออสเคสคลิปไว้นี่ ต่อไปเห็ดละโงกเราก็ว่าไปเก็บไกลครับ เก็บอยู่สวนบ่าวออสเราก็ปลูกไว้ในต้นยางนาปลูกไว้ห้าต้นครับนี่เริ่มใหญ่แล้วปลูกปีกายนี้ยังบ่ฮอดปีได้น่ะ ขวบปีพอดี ยาก็หกครับนี่ ยาก็หกเขาก็หลกเล็กหน่อยนึงแต่ว่าเอาโมมีเวลาเดี๋ยวเราก็จะมีเวลามาหาอันนี้ทุเรียนทุเรียนใหม่ครับทุเรียนปีกายนี่ นี่กำลังถอดยอดอีกแล้วพี่น้องปลูกใหม่ ดูแลยากที่สุดคือทุเรียนครับนี่พี่น้องสวนบ่าวออส โอ้อย่างอื่นก็พอดูแลดูแลได้อยู่ดอกครับแต่ว่าทุเรียนดูแลยาก นี่เงาะเงาะก็หลายอยู่ครับนี่พอได้กินอยู่เด้อ พี่น้องมาหายามบ่าวออสสองฝั่งไทยลาวก็ดี มายามบ่าวออสก็พอได้กินอยู่ดอกครับบักเงาะ นี่ครับโอ้ลูกแดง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 งามดีครับนี่นี่ กำลังสุกกำลังเริ่มสุกครับ นี่ครับ ว่านี่แหละสีมือบ่าวออสเองปลูกเองกับมือบ่เคยเฮ็ด ผู้ใดว่าบ่าวออสขี้คุยก็อย่าเขาก็บ่บ่เป็นไรครับบ่ซีเรียส นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้กินก็ย้อน สีมือบ่าวออสสังคม มาเด้อพี่น้องสองฝั่งไทยลาวหรือว่าทางทีมงานบ้านนาบ่าวเอทีมงานบ้านนา คนอุดรคนกุจับแหละน้องสายฮักบ่าวเอทีมงานบ้านนาก็ติดตามเขาตลอด เนาะ เอฟ ซี เขาตลอดอันนี้ก็เป็นบักละมุด ละมุดเด้อพี่น้องนี่นี่ บักละมุดครับนี่มี สวนบ่าวออดก็มีบักละมุด เดี๋ยวเราจะไปดูครับอันนี้สระโอ้ปลาบ่อึดกินครับมาสวนบ่าวออดบ่อึดกินคือบ่าวออดว่า สิกินกล้วยปะครับนี่กล้วยก็มีกล้วยหอมนี่อยู่เครือปะยังไง กล้วยหอมกล้วยน้ำว้าก็มีเด้อพี่น้องมาติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เรามาเบิ่งว่ามีต้นอะไรบ้างนี่ เราจะพาไปเบิ่งมีสระสองสระเลยครับบ่าวออด อันนี้หนึ่งลูก อันนี้ก็หนึ่งลูกครับสองลูก ครับผมนี่นี่นี่ต้นลองกอง ลองกองก็ปลูกปีกายครับ นี่ครับเกือบท่วมหัวแล้ว นี่ครับต้นลองกองนี่เด้อพี่น้องต้นลองกองเนี่ยงามงามนี่ครับต้นลองกอง ครับผมปลูกลองกองไว้พร้อมมาส่วนนี้บ่อึดกินอีหลีพี่น้อง ส่วนบ่าวออดบ่อึดกินครับบักละมุดก็ปลูกไว้หลายครับ นี่ครับ บักละมุด ละมุดลองกอง มังคุดเงาะ ทุเรียนครับปลูกไว้เปิด ฝรั่งกิมชูก็มีครับฝรั่ง ฝรั่งกิมชูก็ปลูกไว้ ปลูกไว้ครับถ้ามันใหญ่มาก็ได้กินมากนี่ครับฝรั่งกิมชู กิมจูนี่ครับฝรั่งไรเม็ดนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปดูว่าว่า สวนบ่าวออดเป็นยังไงมีอะไรบ้างนี่ครับ สวนบ่าวออดมีสระมีปลา ออดเลี้ยงปลาครับอืมพอได้กินอยู่ดอกเด้อมาเด้อพี่น้อง มาสวนบ่าวออดบ่อึดกินครับผม มาสวนบ่าวออดบ่อึดกินครับได้กินตลอดพี่น้องมา เราไปดูว่าเราเลี้ยงอะไรบ้างนู่น กล้วยสุกแล้วครับเราไม่ต้องกลัวว่ากล้วยสุก มันที่บ่ได้บ่ได้ขายบ่ได้ขายบ่เป็นอย่างครับ ตัดให้ปลา แล้วก็ให้ เป็ดครับบ่าวออดเลี้ยงเป็ดไว้เป็ดพันธุ์บาร์บารี่เนาะเป็ดเทพ ขายโลนึงเก้าสิบบาท บ่ขายคนคือคนอื่นเขา จนบ่มีจ้ะ จนไม่มีจ้ะ ได้ขายครับ นี่ครับเป็ด พันธุ์บาร์บารี่เด้อพี่น้อง บ่าวออด เลี้ยงเป็ดไว้พันธุ์บาร์บารี่แต่ก่อนก็เป็นคอกไก่ เดี๋ยวนี้โละไก่ออกก็เลี้ยงเป็ด นู่นก็เป็นคอกเป็ด นี่ก็ โรงหมูครับโรงหมูคอกหมูบ่าวออดเลี้ยงไว้เบิดครับ เกษตรผสมผสานเศรษฐกิจพอเพียงครับ เดินตามรอยพ่อหลวงนี่ละนี่ครับ คอกหมูแต่ว่าช่วงนี้บ่าวออดยังบ่มีเวลาเนาะ เพราะว่าบ่าวออดก็บ่ค่อยมีเวลาครับช่วงนี้ ช่วงนี้ก็หายากเพราะว่า บ่าวออดก็เป็นคนบ่มั่งบ่มีครับ บ่าวออดเป็นคนจนๆนี่แหละคนไทยบ้านธรรมดาคนติดดินแต่ว่ามีเพื่อนเป็นนักร้องก็หลายคนอยู่มีน้องฮักก็ ติดตามเขาอยู่ครับ คู่แฝดโอเอนี่เพื่อนฮักกับนักร้อง ไผ่พงศธรเด้อติดตามทาง TikTok เป็น FC ของน้องไผ่เนาะก็ดีอยู่ดอกเห็นไผ่ถ่ายกับแม่ก็คิดฮอดแม่คือกันละเด้อบ่าวออดก็ได้ บ่าวออด FC ก็บ่ยังบ่ดังปานใดอันนี้ครับต้น น้อยหนาปาดเป็นต้นง่าโกงพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูน้อยหนาครับ เป็นต้นง่าโกงพี่น้องกำลังเริ่มสุกครับนี่นี่นี่ น้อยหนาเป็นต้นง่าโกงครับพี่น้อง ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆน้อยหนาครับนี่นู่นต้น ง่าจนโกงครับ นี่ครับนี่ นี่นี่นี่ง่าจนโกงครับน้อยหนา น้อยหนาหรือว่าปลาเขียบเขานี่แหละ บ่ได้พ่นยานะครับ ปีนี้แมงก็เลย หลายหน่อยแต่ว่าพอได้กินอยู่ พอได้กินอยู่ครับ พี่น้องมาคลิปนี้ เอาไว้ไว้สำนึกกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเราเราค่อยว่ากันใหม่ กล้วยก็สุกนี่ครับนี่กล้วยสุกเดี๋ยวจะเอาไปให้ป๋า เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเราเราค่อยว่ากันใหม่เด้อครับ ครับ คลิปหน้าเราค่อยพ้อกันใหม่ครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวอ็อดสังคมเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อไปกับ คลิปทีมงานบ้านนากับ บ่าวเอสังคมบ่าวเอทีมงานบ้านนากับนิพนธ์คำตะกร้านะครับ FC บ่าวออดมีโอกาสบ่าวออดต้องได้ไปหา ทำ YouTube กับ บ่าวเอบ้านนาบ่าวเอสังคม กับบ่าวนิพนธ์คำตะกร้ากับพี่ผู้ไทยดำเด้อพี่น้องฝากไว้แค่นี้ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับครับ สวัสดีครับ